น่ารักแบบนี้ช่วยมาคบพี่ที ไอไม่นอกใจหนูหรอกไอเอาแต่เล่น พับจี น้องสาวเป็นคนบ้านใดทำไมน่ารักจัง ถ้าเรามีลูกด้วยกันจะตั้งชื่ออีกคิวสั่ง น่ารักแบบนี้ช่วยมาคบพี่ที ไอไม่นอกใจหนูหรอกไอเอาแต่เล่น พับจี น้องสาวเป็นคนบ้านใดทำไมน่ารักจัง ถ้าเรามีลูกด้วยกันจะตั้งชื่ออีกคิวสั่ง น่ารักแบบนี้ช่วยมาคบพี่ที ไอไม่นอกใจหนูหรอกไอเอาแต่เล่น พับจี น้องสาวเป็นคนบ้านใดทำไมน่ารักจัง ถ้าเรามีลูกด้วยกันจะตั้งชื่ออีกคิวสั่ง ไอมันคนบ่หล่อน้องก็คงบ่ฮู้ตัวไอไม่เคยเจ้าชู้อันนี้ก็ไม่แน่ใจ ใครว่าพี่หน้าตาไม่ดีอะแล้วไงพอพี่คบกับหนูนี่พี่คบด้วยใจ รักวันละนิดวันละหน่อย คิดทบทวนให้บ่อย มานี่มาที่รัก ลองมาคบสักพัก อยากบอกเธอว่ารัก แต่หน้าผมเหมือนยักษ์ ผมเลยหยุดชะงัก ลืมไปผมมันแค่ที่พัก ไอก็ไม่รู้ไอต้องทำอย่างไงถามอีกทีนำเป็นแฟนใช่ไหม น้องมองมาหัวใจไอหวั่นไหวไอเข้าใจว่าน้องไม่มีใครคบกับไอแล้วจะพาดูหนัง จริงๆรักน้องคนเดียวละมังพี่แต่งเพลงนี้มาพี่ไม่อยากดังพี่แต่งมาเพราะพี่อยากให้หนูฟังมาคบกับผมผมจะพาควงแขนบอกเลยผมไม่ใช่เด็กแว้นแบบแงนแงนน่ารักสวยๆแบบนี้ไอซีบอกฮักเจ้าจังซีเป็นสิบพี่จะบอกรักคุณหนูแบบนี้เป็นหมื่นลี้น่ารักแบบนี้ช่วยมาคบพี่ทีไอไม่นอกใจหนูหรอกไอเอาแต่เล่น พับจี น้องเจ้าเป็นคนมันได้ทำไมน่ารักจัง ถ้าเรามีลูกด้วยกันจะตั้งชื่ออีกคิวสั่ง น่ารักแบบนี้ช่วยมาคบพี่ที ไอไม่นอกใจหนูหรอกไอเอาแต่เล่น พับจี น้องเจ้าเป็นคนมันได้ทำไมน่ารักจัง ถ้าเรามีลูกด้วยกันจะตั้งชื่ออีกคิวสั่ง คนนี้ผมจองตอนนี้ได้แค่มองแต่ว่าคงต้องลองเจ้าเป็นคนที่ไอนั้นไม่ปอง อยากจะเป็นคนที่คู่ครองได้ไหม โอ้โอ ก็เธอหน้าลายแบบขาวสวยมวยอึมมองมาที่ตัวผมไม่ตัวดำมันฝลึงผมไม่โมติที่จะไปรักคนใจกันน้องเขาหน้าแล้วก็บอกเลยว่าอามวยอยากให้คุณได้คิดอีกสักนิดอีกสักทีอีกสักวิแล้วก็ลองมารักผมสิแล้วผมก็ไม่รู้ว่าผมจะทำยังไงแววตาของคุณมันเหมือนกับสายใยก็เธอมันน่ารักมันตาหักอีกสักพักผมจะลองเข้าไปทักแต่หน้าผมมันเหมือนยักษ์ผมก็แค่อยากให้เธอรู้อยากจะบอกว่า I love you ตัวกว่าว่าเธอจะตอบกลับมาว่า fuck อยู่ น่ารักแบบนี้ช่วยมาคบพี่ที ไอไม่นอกใจหนูหรอกไอเอาแต่เล่น พับจี น้องสาวเป็นคนบ้านไหนทำไมน่ารักจัง ถ้าเรามีลูกด้วยกันจะตั้งชื่ออีกคิวสั่ง น่ารักแบบนี้ช่วยมาคบพี่ที ไอไม่นอกใจหนูหรอกไอเอาแต่เล่น พับจี น้องสาวเป็นคนบ้านไหนทำไมน่ารักจัง ถ้าเรามีลูกด้วยกันจะตั้งชื่ออีกคิวสั่ง น่ารักแบบนี้ช่วยมาคบพี่ที ไอไม่นอกใจหนูหรอกไอเอาแต่เล่น พับจี น้องสาวเป็นคนบ้านไหนทำไมน่ารักจัง ถ้าเรามีลูกด้วยกันจะตั้งชื่ออีกคิวสั่ง น่ารักแบบนี้ช่วยมาคบพี่ที ไอไม่นอกใจหนูหรอกไอเอาแต่เล่น พับจี น้องสาวเป็นคนบ้านไหนทำไมน่ารักจัง ถ้าเรามีลูกด้วยกันจะตั้งชื่ออีกคิวสั่ง